ดีครับ <coughs> วันนี้มีเรื่องจะมาเล่าเมื่ออยู่วันหนึ่งผมได้ไปค้างนอนบ้านน้าใช่ไหมล่ะ แล้วทีเนี้ยพอผมจะกลับบ้านเขาแค่ผมมา 40 บาท ซึ่งก็เป็นตามปกติ ผมจะนั่งวินแล้วก็กลับบ้านตามปกตินั่นแหละ ระหว่างที่นั่งซ้อนวินปกติ ผมก็นั่งฟังเพลงไปด้วย
And back to turn it's a bad habit.
และระหว่างที่ฟังอยู่นั้น รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรหายไปจากมือผม ใช่แบงค์20ผมหายไปแบงค์หนึ่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเชี่ยแม่งแบงค์20หายไปใบหนึ่งหันหลังไปปุ๊บชัดเลย มีคนด้านหลังเขาบอกว่าน้องน้องแบงค์ตกอ่ะพี่ก็ผมก็เลยรีบบอกวินว่าเฮ้ยวินจอดให้หน่อยได้ไหมครับแล้วผมจะวิ่งกลับไป คือระหว่างผมกลับไปอ่ะผมก็วิ่งหาตามกองนั่นแหละมันข้างๆก็มีกองขยะอยู่แล้วทีเนี้ยผมก็ดันไปเห็นมอไซค์คนคันหนึ่ง จอดอยู่ แล้วมีผู้หญิงที่ซ้อนอยู่ก็ลงมา แล้วหยิบอะไรก็ไม่รู้สีเขียว ผมเห็นแล้วขนาดมันเท่ากับแบงค์เลยแบงค์หนึ่งเลยแหละ ผมก็เห็นอยู่ ผมก็แบบในใจคิดแล้วเชี่ยใช่ปะวะนั่นใช่ของกูปะวะผมก็หาต่อไป หาต่อไปแล้วก็มองไปด้วยสักพักผมเห็นท่าทางผู้หญิงนั้นมันไม่ใช่แล้วเพราะผู้หญิงเขาหยิบมาปุ๊บเขาทำท่าเหมือนหลบสายตาผมอะเอาของหลบสายตาผมแล้วซ้อน แล้วก็ขับหนีไปเลย ผมก็แบบเชี่ยตังกูผมก็คิดแล้วเชี่ยชิบหายแล้วตังค์ไม่พอกลับบ้านทำไมดีวะแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าผมมีกระเป๋าตังค์อยู่ ก็คิดอยู่แหละว่าถ้าเกิดว่ามีกระเป๋าตังค์มันรอดแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าวันนั้นผมไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา แล้วถ้าเกิดว่าผมไม่ตังค์ไม่พอกลับบ้านอ่ะชีวิตผมจะอยู่ยังไงวะเหี้ยผมจะกลับบ้านยังไงวะ ก็มีแค่นี้แหละ ก็ถือว่าเป็นคำเตือนใจก็ถ้าเกิดใครเอากระเป๋าตังค์หรือค่ารถอะไรไปก็ใส่ไว้ในกระเป๋าดีๆนะจ๊ะ ขอตัวลาไปก่อนจ้ะโจโจ